ดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเบิดสมองสุบอนเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้แพรวาสิมาเขียนใบสิไปต่อวีซ่าปีเด้อพี่น้องเด้ออยู่ชั่วคราวเนาะจ้ะเนาะวีซ่าปีแพรวาต่อมาปีที่เก้าจ้ะปีนี้ปีที่เก้าจ้ะบ่มีหยังแหน่จ้ะเนาะเดี๋ยวแพรวาสิให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้ออันแรกเลยจ้ะแพรวาสิมาเขียนจ้ะมาเขียนภาษาไทยนะจ๊ะภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษชื่อเจ้าของแล้วก็นามสกุลแล้วก็ที่อยู่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ติดรูปเนาะจ้ะเนาะอันนี้มีเอกสารใบอันหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะก็คือ ใบตมเจ็ดเลยพี่น้องจ้ะนี่ใบตมเจ็ดจ้ะแพรวาจะเขียนนะจ๊ะเนาะจะเขียนลงไปนะจ๊ะเนาะชื่อนามสกุลเจ้าของนะจ๊ะเนาะเริ่มแรกเลยอันชื่อสกุลเนี่ยคือเขียนนามสกุลก่อนนะจ๊ะเนาะแพรวาจะเขียนนามสกุลก่อนนะคะ นามสกุลค่ะ N G ที่เขียนแล้วก็ชื่อเรียบร้อยนามสกุลจ้ะเอ้ยนามสกุลทีนี้ K H A K H A N P H E N G ชื่อนามสกุลแล้วแล้วทีนี้ลงวันที่ยี่สิบเดือนยี่สิบสองจ้ะนั่นบอกเนี่ยลงวันที่ยี่สิบสองเดือนหยังกคติ
จ้ะ
แม่นว่าเถาเดือนกคจ้ะกรกฎาคมแม่นบ่กคเนาะอันนี้วันที่มื้อยี่สิบสองจ้ะยี่สิบสองบ่ฝน
จ้ะยี่สิบเอ็ดวันนี้
ตอนนี้กคกรกฎาคมจ้ะสอง
สองห้าศูนย์สาม
สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สองศูนย์เห็นไหม
จ้ะ
สองศูนย์สองศูนย์ชื่อรองแปลว่าอายุสามสิบแปดปีเกิดวันที่ศูนย์แปดศูนย์สอง สถานที่เกิดสถานที่เกิดลาวเอ้ย ปากเซเนาะสถานที่เกิดปากเซ สถานที่เกิด สี่ E N P A S S A K สถานที่เกิด ปากเซ สัญชาติ สัญชาติลาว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  L A O เลขที่ เลขที่พาสปอร์ตพาสปอร์ตอยู่ไหนแฮะ เลขที่พาสปอร์ต เดี๋ยวเราจะพี่น้องจ๋าแพรวาเขียนแล้วเนาะจ้ะเนาะเขียนใบมีใบมีอย่างแน่เนาะจ้ะเนาะ ใบตมเจ็ดเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เขียนเขียน อันแพรวาเขียนเรียบร้อยแล้วจ้ะ เขียนชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ ติดรูปเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือใบ ใบตมเจ็ดจ้ะอันนี้คือสำเร็จแล้วผลมาถึงในท่านเอาที่ท่านนี้ก็ได้เอา ตมใบอันผ่านไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปจ้ะ เพียเอกสารน่ะ แล้วก็ต่อไป ใบตมมเจ็ดพร้อมรูปสี่คูณห้า หนึ่งรูป สำเนาหนังสือเดินทางนะจ๊ะเนาะสำเนาหนังสือเดินทาง นี่จ้ะ สำเนาหนังสือหนังสือ สำเนาหนังสือเดินทางของแพรวา ไทยวัตถุนาเลยจ้ะ สำเนาหนังสือเดินทางของแพรวาทุกใบทุกหน้าที่มีนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ตามด้วยตมสอง เอ้ย ครสองครสามนะจ๊ะเนาะครสองครสาม อันนี้ครครสามนะจ๊ะเด้อนี่ครสามจ้ะ ครสาม อันนี้ครสองนะจ๊ะเนาะอันนี้ นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าเบิ่งสัดๆชัดๆนะจ๊ะเนาะ ใบครสองครสาม ครสองก็คือนี่ อันนี้นะคะใบครสอง ครสามจ้ะ ได้มาแล้วจ้ะ คอสองคอสามตามด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของแฟนนะจ๊ะเนาะนี่ ได้แล้วจ้ะสำเนาบัตรประจำตัว ประจำตัวประชาชนของแฟน แล้วก็สำสำเนา ทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนบ้านนี่ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนบ้านแต่พี่น้องจ๋า แล้วก็ สำเนาทะเบียนเนี่ย สัญญา สัญญา สัญญาเช่าบ้านแพรว่าบ่มีใบเช่าบ้านก็คือใบทะเบียนบ้านเอาไปแล้วเนาะจ้ะเนาะต่อมารูปถ่ายครอบครัว รูปถ่ายครอบครัว ครอบครัวรูปถ่ายครอบครัว แผนที่อาจารย์นี่อันนี้ครอบครัวได้พี่น้องเด้อ แผนที่จ้ะอันนี้แผนที่เขียนเอาเองจ้ะแผนที่จ้ะ อันนี้แผนที่ วาดเอาเองจ้ะ ตามด้วยค่าธรรมเนียมมันจะนะค่าธรรมเนียม หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋ากะคือเอามา นี่แค่ว่าสิจัดได้พี่น้องเด้อมี ใบตมเจ็ดหนึ่งอันนี้ใบตมเจ็ดแค่ว่าเขียนแล้วก็เขียนแล้วแล้วก็ตามด้วยติดรูปเรียบร้อยจ้ะละหนึ่งใบนะจ๊ะเนาะ อันนี้แค่ว่าเอามาเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วย สำเนาหนังสือเดินทางทุกหน้าที่มีนะจ๊ะเนาะ อันนี้แค่ว่าสิหงายไปจริง ตามด้วย หนังสือเดินทางทุกหน้านะจ๊ะเนาะถ่ายเอกสารทุกหน้า ไม่เชื่อมาได้ สองใบก็พอละมั้ง อันนี้สองใบก็พอ สองชุด ทุกหน้าจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า ทุกหน้าที่มันมีในอันนั้น ของแพรวา ทุกหน้าที่มี ต่อไปสำเนาหนังสือเดินทางไปต่างลาวพาสคือพาสปอร์ต พาสปอร์ตนี่พาสปอร์ตมีแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อันนี้จ้ะพาสปอร์ต แล้วก็ใบ คอรสองคอรสามอันนี้คอรสองนะจ๊ะเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งจังไดเป็นคอรสองบ่ตินี่พี่น้องจ๋านี่อันนี้คอรสามจ้ะ คอรสามนะคอรสองนะคอรสองก่อนเนาะ อันนี้คอรสองจ้ะนี่ คอรสองจ้ะนี่มีสองฝั่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่คอรสอง ตามด้วยคอรสามนะจ๊ะเนาะคอรสามก็คือทะเบียนสมรสนะจ๊ะเนาะ นะคะ ตามด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน บัตรประจำตัวของแฟนนะจ๊ะเนาะนี่ นะจ๊ะเนาะ อ๋อ คือหลายแท้ อันนี้บ่แม่นจ้ะนี่ ไม่ใช่เนี่ยเอามาใส่ของข่อยยังบ่นี่ อันนี้บ่เอา อันนี้ก็บ่เอา อืม อันนี้เอา แล้วก็ตามด้วย สำเนาทะเบียนบ้าน ตามด้วยแผนที่ สำเนาทะเบียนบ้านสำเนา บัตรประจำตัวประชาชนนะจ๊ะเนาะอันนี้ไปเบิดแล้วจ้ะเนี่ย เอาทุกอย่างแหละ อันนี้อีหยัง อันนี้มันคืออีหยัง อืมอันนี้ เรียบร้อยจ้ะ ตามด้วย รูปครอบครัวแผนที่ตามด้วยหนึ่งพัน เงินค่าธรรมเนียม หนึ่งพันเก้าร้อยบาทเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะนี่ แต่ว่าเตรียมสิไปเฮ็ดมื้ออื่นจ้ะขอมื้ออื่นพี่น้องจ๋า อันนี้ก็บ่แม่นเด้อ อ้อ อันนี้บ่เอาแล้วคน จ้ะ อันนี้ก็คือ แค่นี้จ้ะพี่น้องจ๋าก็คือ จบแล้วจ้ะคืออันแพรว่าที่แพรว่าออกมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องคือ อยากให้คนที่ว่าอันจดทะเบียนปีแรกเนาะจ้ะเนาะปีแรกที่บ่ทันได้ไปต่อเนาะจ้ะเนาะ ออกมาให้อันว่าต้องใช้เอกสารหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะตอนสิไปไปต่อเนาะจ้ะเนาะ ก็คือตามที่แพรว่าบอกมาให้เด้อพี่น้องเด้อก็มีนี่เด้นี่แพรว่าสิอ่านให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ แบบฟอร์มตมเจ็ดพร้อมติดรูปถ่ายสี่คูณห้า หนึ่งจำจำนวนหนึ่งหนึ่งรูปเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ สำเนาหนังสือเดินทางแล้วก็ สำเนาแล้วก็ พาสปอร์ตจริงทั้งสำเนาไทยเอกสารทุกหน้าที่มีปั๊มร้อยปั๊มเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านเออสำเนาทะเบียนสมรสครสอง ครสาม แล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของแฟนนะจ๊ะเนาะหรือสำเนาทะเบียนบ้านของแฟนนะจ๊ะเนาะเอาไปทั้ง บัตรประจำตัวประชาชนทั้งสำเนาทะเบียนบ้านนะจ๊ะเด้อถ่ายถ่ายสำเนาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ สมมุติว่าเนาะพี่น้องเนาะอันที่ว่าพี่น้องที่ว่า พี่น้องที่ว่าอัน พี่น้องพี่น้องที่ว่าอัน เช่าบ้านอยู่เนาะจ้ะเนาะต้องไปขอสัญญาเช่าเนาะพี่น้องเด้อถ้าว่าสิไปต่อนั่นน่ะ ต้องขอสัญญาเช่าเนาะจ้ะเนาะสัญญาสัญญาเช่าห้องเนาะจ้ะเนาะ ถ้าว่าคือแพรวานี่แพรวามีบ้านตัวเองก็คือมีทะเบียนบ้านเอาไปเลยจ้ะถ่ายสำเนาทะเบียนบ้านไปเนาะจ้ะเนาะแล้วก็แผนที่หนึ่งใบเนาะจ้ะเนาะ ไว้อัดคลิปไว้ไผนั่น แล้วก็ไอ้หนังสือไอ้แล้วก็ ไอ้แผนที่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็วาดไปแล้วก็พร้อมเงินค่าธรรมเนียม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเด้อพี่น้องเด้อเนาะจ้ะเนาะอันนี้แพรวาก็มาบอกที่ว่าออกมาบอกคนอัน พี่น้องที่แบบว่าเป็นคนลาวได้สามีไทยแล้วก็ไปต่อทะเบียนเออไปต่อวีซ่า ขออยู่อีก อันวีซ่าขออยู่ปีวีซ่าปีนะพี่น้องเนาะ มาใส่หยังแหน่จ้ะอันนี้อาจทุกคนอาจสิฮู้แต่ว่าถ้าแต่งงานแต่งงานแล้วมันจะเนาะแต่ว่าคนที่ว่าสิไปขอปีแรกก็จะเนาะขอมาแล้วนะอันนั้นก็ คือสิต่ออันนี้คือเนาะอันนี้ต่อได้อพี่น้องเด้อต่อ ต่ออายุอยู่ต่ออายุขออยู่อีกหนึ่งปีแล้วจะคือหมายแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยต้องไปเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ ก็คือตามแพรว่าอ่านมาให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ของใจยังถามแพรว่ามาแล้วก็ แล้วก็ พี่น้องถ้าสมมุติว่าพาสปอร์ตเบิด เบิดหน้าปั๊มเด้อพี่น้องเด้อเบิดหน้าปั๊ม เบิดหน้าปั๊มไปต่ออยู่ไสเบิดอายุไปต่ออยู่ไสนะจ๊ะเนาะเบิดหน้าปั๊มนี่ แต่ว่าสำหรับคนที่มีวีซ่าปีเด้อพี่น้องเด้อที่จดทะเบียนสมรสแล้วนี่ให้ไปขออยู่ สถานทูตลาวประจำ คือแพรวาอยู่ต่างจังหวัดเนาะไปไปสถานทูตลาวประจำขอนแก่นของแพรวาเนี่ย แต่ว่าถ้าในกรุงเทพก็ไปเมืองใจเด้อพี่น้องเด้อสถานทูตใหญ่อยู่แถวอยู่เมืองใจเด้อพี่น้องจ๋า ถ้าผู้ถ้าผู้อยู่นั่นไปต่อแล้วไปต่อใส่หยังแหน่จ้ะเนาะคือของแพรวาเนี่ย ไอ้พาสปอร์ตไอ้ มันเบิดอายุเนาะเบิดอายุแพรวาเลยไปเปลี่ยนเล่มมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเล่มพาสปอร์ตนี่จ้ะ เปลี่ยนเล่มไปไปเปลี่ยนอยู่อันสถานทูตลาวประจำขอนแก่นเนาะจ้ะเนาะ ใส่หยังแหน่เนาะใส่ ไอ้ ไอ้อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ อิหยังบัตรประชาชนลาว ที่เบิดอายุแล้วก็บ่ต้องไปถิ่มเนาะพี่น้องบ่จำเป็นต้องเมือฝั่งลาวเด้อพี่น้องสำหรับคนที่จดทะเบียนสมรส แล้วขอวีซ่าปีแล้วเด้เด้อพี่น้องเด้อ ต้องไปต่ออยู่ไสเนาะจ้ะเนาะต้องไปต่ออยู่ไสคือของแพรวานี่ต่อใส่หยังแหน่ไปต่อคือบัตรประจำตัวประชาชนเบิดอายุก็ใช้ได้พี่น้องจ๋าเบิดอายุก็ใช้ได้เด้อจ้ะเด้อ บ่จำเป็นต้องว่าเฮ้อบัตรอันบัตรเบิดอายุต้องลงไปต่ออยู่ลาวจังมันจังไปเฮ็ดอยู่ลาวบ่จำเป็นจ้ะพี่น้องจ๋าบ่จำเป็นเลย คือไปต่ออยู่สถานทูตเลยจ้ะสำหรับคนที่ สำหรับคนที่อันจดทะเบียนสมรสขอวีซ่าปีเนาะจ้ะเนาะ ต้องใช้ ใช้ไอ้ บัตร บัตรคนลาวบัตรประชาชนน่ะจ้ะไปต่อเลยเบิดอยู่เป็นหยังเพิ่นแค่เอาแค่ ว่าเจ้าเป็นคนลาวจริงบ่เพิ่นเอาแค่อันอันนั้นเฮาน่ะพี่น้องจ๋าเอาอัน ว่าเฮาเป็นคนลาวจริงบ่แต่เพิ่นเอาแค่ไปเบิ่งเนาะของไผว่าอะไรมาแล้วจ้ะเนี่ยไปต่ออยู่ขอนแก่นนั่นจ้ะเนาะไปเปลี่ยนเด็กมาขอนแก่นมันเบิดหน้าปั๊มในตอนนี้เลยละเหลือหลายเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็มันสิยาวเนาะจ้ะเนาะขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปไผว่าขอพบเจอแต่สิ่งดีๆมาชีวิตจ้าพี่น้องจ๋ากินเงินไหนเงินกินทองไหนทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจ้าคิดหวังสิ่งใดก็ได้สมปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องที่ค้าขายง่ายเมื่อขอได้พบแต่ ความเจริญ รุ่งเรืองไปหนาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิเจ็บอย่าสิไข้มีเงินใส่ได้หลายจ้าพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆจ้า